Channel แปด Thailand สถานีวาไรตี้บันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อัดแน่นไปด้วยความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ และความสนุกที่คุณไม่ควรพลาด สามารถรับชมได้ทาง Facebook Fanpage Channel แปด Thailand หรือรับชมผ่าน YouTube Channel กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง เพื่อรับชมก่อนใคร เราจะเป็นเพื่อนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่นี่เลยนะคะเขาใหญ่นั่นเองค่ะเพราะว่าเกมนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกบ้านของไฮโซสาวสวยชื่อดังนะคะที่เธอมีดีกรีเป็นถึง Missus International สองพันสิบหก นะคะและแถมที่สำคัญนะคะเธอยังเป็นนักแข่งรถหญิงคนแรกของประเทศไทยอีกด้วยแต่ว่าสาวคนนั้นนะคะจะเป็นใครเดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะตามเกมเข้าไปภายในบ้านของเธอดีกว่าเพราะแอบสืบทราบมานะคะว่าบ้านหลังนี้ราคาแบบเก้าหลักกันเลยทีเดียวตามเกมมาค่ะ พี่ปูสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ปูอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือประตูหน้าบ้านให้หนูเข้าไม่ใช่ฝั่งนู้นใช่ไหมอ๋ออ๋อให้หนูเข้าตรงนี้อ๋อ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ลิฟต์เหรอคะเดี๋ยวกันนะ อุ้ยตายแล้วอุ้ยเอ้ยอันนี้เรากำลังจะแรงลาน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงตามเกมมานะคะนี่คุณผู้ชมค่ะเป็นไง เราไม่เข้าทางธรรมดาค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญนะคะรอเราอยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเกมก็นั่งอยู่กับเจ้าของบ้านนะคะที่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะราคามากกว่าเก้าหลักอันนี้คือแค่ราคาบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไม่ได้รวมทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านกันดีกว่าค่ะดรยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเกมต้องขออนุญาตก่อนว่าเก้าหลักนี้ไม่ได้เกินจริงเลยใช่ไหมคะดรยุ้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณเก้าหลักค่ะ
อืม
ค่ะ
และอย่างที่เกมบอกไปคือยังไม่ได้รวมทรัพย์สิน
ใช่ เพราะว่าบางทีอยู่ในบ้านก็จะมีทรัพย์สินที่แพงไปมากกว่า
อืม
มากกว่าการตกแต่งบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เรานั่งอยู่ในเนี้ย
อืม
เห็นไหมเนี่ยรถข้างหลังเยอะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ
แอบตกใจนิดนึงค่ะดรยุ้ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอเมื่อกี้ที่เกมเปิดรายการมาเนี่ยตอนแรกไอ้เราก็เข้าใจว่าเออฉันจะต้องเดินเข้าประตูบ้านปกติไม่แต่เปล่าค่ะคุณผู้ชมคะมีคุณพี่แม่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่
พาลงแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลิฟต์ลงมาชั้นใต้ดิน่บริเวณนี้
ใช เวลาเกมจะมาถึงที่เนี่ยเกมต้องโทรหาพี่ก่อน
โอ้
เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของบ้าน <laughs> เดี๋ยวหากันไม่เจอนะคะ
<laughs> จริงค่ะดรยุ้ยเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆแล้วคือพอได้ลงมานะคะคุณผู้ชมค่ะต้องเซอร์ไพรส์เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆกับ
ค่ะ ค่ะ
บรรดารถซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถโบราณที่แบบหายาก
ค่ะ
อันนี้ทำไมถึงได้อยู่ดีๆตัดสินใจแบบว่าอยากจะสะสมคะดรยุ้ยมันเกิดจากอะไรคะ
จริงๆเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ยุ้ยก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปขับรถเล่นกับเพื่อน
อืม
แล้วก็ได้ไปเห็นรถ คือทุกทุกทุกสาขาเลย เช่น อย่างพวกโบราณบ้าง ซุปเปอร์คาร์บ้าง ก็เลยพอเราไปเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นคนรักรถ เราอยากสะสม
อืม
ก็ค่อยๆซื้อเก็บมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนตอนนี้มันก็เลยเยอะแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลายุ้ยขับรถนะคะ ยิ่งขับยิ่งสนุก มันรู้สึกเป็นอาการติดใจ
ค่ะ อาการติดใจ
อ่า
อ่า
<laughs> ใช่ ภาษาภาษาแบบบ้านๆกันเลยนะคะ ก็
ค่ะ
ยิ่งขับยิ่งรู้สึกชอบ รู้สึกติดใจซุปเปอร์คาร์ก็เลยซื้อเพิ่มเรื่อยๆ
อืม
จนแบบตอนนี้ก็เลยเยอะขึ้น
หลายคันเลยทีเดียว
ใช่ เพราะว่า
แล้วไม่เพียงแค่ในเรื่องเขาเรียกว่าติดใจในเรื่องของรถซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะหลงไหลในเรื่องของความเร็วด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถึงขั้นกลายเป็นนักแข่งหญิงคนแรกของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ในซีรีส์ของ Ferrari
ใช่ก็
อันนี้ ยังไงคะคุณยุ้ยคะ
ก็เริ่มแรกเลยขับแล้วก็รู้สึกสนุก พอสนุกเสร็จปุ๊บแล้วก็เลยลองไปเรียนที่เมืองนอกดู
อืม
ก็ไปเรียนที่โรงงาน
อืม
Ferrari ที่ประเทศอิตาลีนะคะ ก็เรียนสองปีเสร็จปุ๊บก็ได้เรียกว่าเป็น
ค่ะ
certificate ที่ผ่านการอบรมแล้ว
อืม
พอผ่านแล้วเนี่ยยุ้ยก็เลยตัดสินใจลงแข่งขันแข่งขันในระดับโลก
ค่ะ
เพราะว่ายุ้ยคิดว่าเฮ้ยเราเวลาทำอะไรเรารู้สึกว่าเราชอบความอลังการชอบความยิ่งใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นงานอะไรที่แบบอลังอลังการอ่ะอยากไปอยากไป
อืม
แล้วก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วก็มาซ้อมซ้อมแล้วก็ตัดสินใจลงอย่างเช่นสนามเมลเบิร์นสนามสิงคโปร์ฟูจิแล้วก็เซปังหลายๆประเทศอย่างเงี้ยค่ะเซี่ยงไฮ้ก็ไปอาบูดาบีก็ไปนิวซีแลนด์ก็ไปด้วยนะคะแล้วก็กลายเป็นคนแรกของประเทศไทยจริงๆ
ค่ะ อืม อ่าใช่
รายการนี้มีมานานแล้ว
อืม
มีมานานมากหลายปีมากนะคะแล้วก็เป็นดีใจค่ะที่รู้สึกว่ายุ้ยเป็นผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เพราะว่ารายการชื่อเต็มอ่ะเขามีชื่อด้วยนะเธอ
อ่าค่ะ
ชื่อรายการ Ferrari Challenge Asia Pacific ค่ะ
อืมมันดูยิ่งใหญ่มากเลยแต่คุณยุ้ยต้องแอบกระซิบถามนิดนึงเพราะเอาจริงๆด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแหละผู้หญิงก็คือจะต้องรักสวยรักงามและที่สำคัญเนี่ยคุณยุ้ยอ่ะแล้วคุณยุ้ยเองเนี่ยเขาก็มีดีกรีนะคะเป็นถึง Missus International สองพันสิบหก
อืม อ่าใช่ค่ะ เออใช่ อ่าอ่าดูเล็บสิดูเล็บ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบนี้คุณยุ้ยไม่แอบแบบ มันมีนิดนึงไหมที่แบบเฮ้ยฉันจะไปแข่งรถเร็วอย่างเงี้ยในเรื่องของ
อ๋อเออใช่
อันตรายหรือความเร็วอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วในสนามแข่งต้องบอกเลยนะคะว่าอันตรายมากจริงแต่ว่าที่ชอบเพราะว่ามีความรู้สึกสนุกมากกว่า
อืม
ก็เลยความสนุกเนี่ยมันก็เลยมาแทนความกลัว
อ๋อ
ก็เลยความสุขมันก็เลยมีมากกว่า มันทำให้ยุ้ยมีความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันนั่งอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็นี่คือที่มาของความสำเร็จ ยุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะทำอะไรจะต้องสำเร็จได้เนี่ย เราจะต้องมีความสุขด้วยในเวลาที่เราทำ
อืม
และนี่ก็คือที่มานะคะ ว่าทำไมยุ้ยถึงเป็นผู้หญิงไทยคนแรก เพราะว่ายุ้ยมีความสุขทุกครั้งเวลาที่ยุ้ยขับรถ ยุ้ยมีความสนุกมาก แล้วก็มันทำให้ความกลัวอุบัติเหตุ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในสายตาเราอีกต่อไปเลย เพราะว่าความรู้สึกแฮปปี้เนี่ยมันจะมากกว่าไงคะ
อืมจากที่นั่งฟังนะคะคุณผู้ช่มค่ะเกมรู้สึกแบบว่า
เออคือใช <chuckles>
คุณยุ้ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามากความสามารถจริงๆนอกจากในเรื่องของการบริหารธุรกิจแล้วเนี่ยเป็นนางงามแล้วแล้วก็ยังหลงใหลในความเร็วเป็นถึงขั้นนักแข่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช
ทุกอย่างมันดูอาจจะดูแบบเหมือนสวนทางกันนะคุณยุ้ยเอาจริงๆดูแบบไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
่ จริงๆ <laughs> จริงๆแล้วมันคนละมุมเลยดีกว่าคือคือเรียกว่าอย่างคนละขั้วกันเลยดีกว่า
เออใช่
อย่างเช่นขั้วนางงามเนี่ยก็คืออีกขั้วหนึ่งของนักแข่งเลย
อืม
เพราะว่าอีก
เออ
อีก อีกด้านหนึ่งคือต้องเป็นสไตล์แบบลุยๆ ห้ามสวย เพราะว่าตอนนี้ต้องแบบสไตล์นักกีฬาไงคะ
อา
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องแบบ
ค่ะ
ต้องแบบว่าเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า เออก็คือเป็นคนละขั้วเลย
ค่ะ
แต่ว่ายุ้ยเชื่อว่าคนเราเนี่ยถ้าเราแบ่งเวลาได้ แล้วเราสามารถ
อืม
manage ได้ ไม่ว่าลุคไหนทุกคนทำได้หมดเลย
อื
อยู่ อยู่ที่ว่าเราจะจัดการมันได้ยังไง
ม
อ่า เรารู้ว่าชั่วโมงนี้เราต้องแข่งรถ อ่า เล็บนี่เราก็พักไปก่อน หน้าเราก็พักก่อนอ๋อ <laughs>
เอาพักก่อนอ่า <laughs> จะให้ฉันไว้เล็บยาวไปจับพวงมาลัยก็ไม่ได้อ่าเดี๋ยวมันจะไม่ถนัดอ่า
แล้วก็ต้อง เออ ใช่ อ่า เล็บนี่ก็พักไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์หน้าตาก็ยังไม่ต้องแต่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ค่ะ
อันนี้ถึงเวลาลุยเราก็ลุย
อืม
อ่า เดี๋ยวเรากลับมาสวย เราก็กลับมาแต่งตัวใหม่ แล้วก็แบ่งการแบ่งเวลานี่สำคัญมากนะคะ
อืม
เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวสวยทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
แต่เราต้องสวยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ อย่างเช่น ตอนนี้เราแข่งรถเราก็สวยประมาณนี้
อ่า
ข้อสองเรา อ่ะ ตอนที่เราไปงานอีเวนต์ เราก็ต้องปรับลุคเราให้ดูดี
อืม
แล้วหรือเราจะไปงานแฟชั่นโชว์งานเดินแบบเนี่ย เราก็ต้อง ปรับลุคเราเนี่ยให้เข้ากับอีเวนต์ อีเวนต์นั้นที่เราจะไป อันนี้คือการบริหารจัดการ เอ่อ บุคลิกภาพของยุ้ยด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
หลายๆคนนะคะ งงๆว่า เอ๊ะ ถือกระเป๋าแต่งตัวสวยใส่ส้นสูง อุ๊ย แข่งรถเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
คือแบบจริงๆแล้วมันแบ่งเวลาได้ มันสามารถจัดการได้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญยุ้ยก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูรายการนี้ด้วยนะคะว่า เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย อยากให้นึกถึงความสุขมาก่อน ถ้าเกิดเมื่อไหร่เรามีความสุขแล้วเนี่ย เราจะทำมันได้เต็มที่ และอีกอย่างแล้วเราทำโดยที่เราไม่คิดแล้วก็ไม่ได้แคร์เลย และที่สำคัญ เวลาที่เรา mindset ของเราเนี่ย อยากให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนความคิดหลังจากที่ดูวิดีโอยุ้ยนะคะ อยากให้คิดว่างานใหญ่ๆมันมีที่ไหนล่ะ The biggest มันคือที่ไหน แล้วฉันจะไปถึงจุดนั้นให้ได้
อืม
อย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ มันจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย และคุณต้องเข้าใจนะคะว่า สมมติว่าเราอยากทำสิ่งเนี้ย เราอย่าพูดกับคนคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา
อืม
เราต้องพูดกับคนที่เห็นด้วยกับเรา แล้วก็หาคนที่ชื่นชอบเราเนี่ย ให้เราไปอยู่ในจุดนั้น อันนี้คือ secret หลายๆคนไม่รู้ค่ะ ว่าเราจะไปอยู่จุดนั้น แต่พอแบบ เอ้ย ซ้ายขวาไม่ให้เราไปอ่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นการขัดแย้ง แล้วมันทำให้แทนที่จะดึงเราขึ้นสูงเนี่ย มันกลับดึงเราลงมาอีก
อืม
แทนที่เราจะพุ่งขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ยุ้ยก็อยากให้คนที่ดูรายการนี้นะคะ เปลี่ยน mindset นะคะ หาคนที่เห็นด้วยนะคะ มายืนเคียงข้างกับเรา แล้วก็สนับสนุนเรา หรือเราอยากจะไปจุดไหนที่มันเป็น the best ในโลกใบนี้ ยุ้ยเชื่อว่าทุกคนไปได้ แต่เราไม่ได้คิดไงคะว่าเราจะไป
อืม
ถ้าเราคิดเนี่ย สมองเราจะทำงานทันทีว่า ฉันจะไปอิตาลี
อ่ะ
มันมีวิธีไหนบ้างล่ะ ข้อหนึ่งทำวีซ่าเหรอ ข้อสองทีมงานเหรอ ข้อสามจัดแจงเรื่องเอกสารตรวจร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
อย่างนี้เราก็ทำได้หมดเลย เกมเข้าใจไหม
ใช่เพราะว่าเกมเนี่ยกำลังจะย้อนกลับไปถามคุณยุ้ยเลยในเรื่องของที่ว่า
เออ
แล้วแบบเนี้ยคนที่บ้านอ่ะเขาอนุญาตเหรอตอนแรกที่เราบอกว่าตัดสินใจที่ว่าเฮ้ยฉันอยากจะเป็นนักแข่ง
อ๋อ <chuckles>
ซึ่งมันก็จะตรงอย่างที่คุณยุ้ยบอกเลยว่า เราก็ต้องคุยกับคนที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับเราเพื่อที่จะได้ดึงเราเนี่ยไปสู่จุดสูงสุดให้ได้ง่ายมากขึ้น
เออ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคนที่บ้านยุ้ยยุ้ยมีสามีฝรั่ง แล้วก็
อืม
เราจะเป็นสไตล์ฝรั่งเนี่ย คืออายุ สิบแปด you ไป fight out เลย คือยูไปต่อสู้ชีวิตตัว
อืม
you เลย แล้วก็เวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เรื่องส่วนตัวเราจะไม่ยุ่งกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่ยุ้ยทำอะไร ยุ้ยจะมีความรู้สึกว่ายุ้ยเป็นอิสระมากขึ้น เพราะว่าไม่มีใครมาสามารถมาเบรกยุ้ยได้
อืม
และนี่มันคือที่มาของความสำเร็จของยุ้ย เวลายุ้ยเดินทางไปประเทศไหนประเทศไหนทุกที่ก็เดินทางไปได้หมดเลย ทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
เขาจะคอยอยู่ข้างหลังเราคอยสนับสนุนเราค่ะ
อืม เหมือนคอย support มีอะไรก็คือสามารถให้คำปรึกษาเราได้
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ มันก็อย่างที่บอกเลยตรงกับอย่างที่คุณยุ้ยบอก ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรามี
ใช่
partner ที่แบบว่าเข้าใจเรา
อ่า ใช่
การที่เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นคือมันจะง่ายมากขึ้น
ใช่ค่ะ
คุณยุ้ยค่ะและในฐานะที่คุณยุ้ยเนี่ยเป็นนักแข่งในระดับโลกเนี่ยเกมอยากจะถามเลยว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของความเร็วมันอยู่ตรงไหนคะ
เสน่ห์ของความเร็วนะคะ มันท้าทายค่ะ เพราะว่า
อืม
เวลาที่ฉันนั่งปุ๊บอะมันท้าทายว่าฉันจะ control มันได้ไหม <chuckles> เออ
อ่ะ
นี่แหละไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนเราสามารถแบบสามารถควบคุมมันได้ เราก็แบบมีความรู้สึกภูมิใจยิ่ง
อืม
รถที่ยุ้ยขับเนี่ยมันจะให้ความสนุกกับคนที่ขับได้แบบโอ้ยแบบว่าขับแล้วอยากขับอีกเลยอ่ะ
อื
เขาเรียกว่าติดใจเลยกันเนาะแล้วก็
ม ค่ะซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของถ้วยรางวัลด้านหลัง
อ่าใช
ซึ่ง่มาจากหลากหลายการแข่งขันมาก
และเกมรู้ไหมสนามสิงคโปร์เนี่ยซึ่งสนามสิงคโปร์นะคะคนที่จะแข่งในสนามสิงคโปร์ได้จะต้องผ่านการแข่งแล้วสามประเทศนะคะถึงจะลงสิงคโปร์ได้และถ้วย
อืม
Final World นะคะที่อิตาลีเนี่ยนักแข่งนะคะจะต้องแข่งแล้วสี่ประเทศนะคะถึงจะลงมีสิทธิ์ลงแข่งที่ประเทศอิตาลีได้ไม่ใช่ว่าอยู่อยู่ๆแล้วอยู่จะไปเลยไม่ได้
อืม ไม่ได
ต้อง qualify มาทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์หมดนะคะคุณต้องตรวจร่างกายนะคะร่างกายแขนขาประสาทสัมผัสดีไหมเราจะต้องขอวีซ่าวีซ่าจากรยสทให้เซ็นอนุมัติด้วยว่าเราจะไปแข่งประเทศนี้ประเทศนี้
้ อืม
แล้วก็เวลาที่ไปสนามนะคะตอนเช้านี่คือเป่าลูกโป่งกันทุกวันเป่าลูกโป่งนี่คืออะไรรู้ไหม
เออไม่ไม่ทราบเลยกันเลยจะถามคุณยุ้ยทำไมต้องเป่าลูกโป่ง
<laughs> คือ ก็คือนักแข่งนะคะก็ต้องเป่าแอลกอฮอล์ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินมานะคะเป่าแอลกอฮอล์ก็คือตรวจเช็คความเรียบร้อยตลอดเวลาแล้วเวลาที่เราอยู่เมืองนอกนะคะมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ฟรีสไตล์คือเวลาที่อยู่เมืองนอกเวลาคือเวลาแปดโมงคือแปดโมงเจ็ดโมงครึ่งคือเจ็ดโมงครึ่งเพราะว่าทุกคนต้องตรงเวลามาก
อ๋อ อืม ค่ะ
เวลาเราอยู่ในทีมใหญ่เพราะว่ามันเป็นงานงานงานใหญ่มาก
อืมแล้วทุกอย่างมันต้องทำแบบเป็นทีมไม่ใช่แค่เราคนเดียวเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของเวลาเนี่ยมันต้องเป๊ะๆเลย
ยุ้ยจะมี ใช่ ยุ้ยจะมียุ้ยจะมีผู้ช่วยที่เมืองนอกอีกคนนึงนะคะคอยแบบว่าอ่าคุณยุ้ยเจ็ดโมงครึ่งโทรมาปลุกแล้วก็แปดโมงทานข้าวตอนนี้บ่ายโมงมีสัมภาษณ์แล้วก็ขึ้นถ่ายรูปอ่าลงแข่งขันพอยุ้ยอยู่ไหนเขาจะไปตามมาก่อนสิบห้านาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือ standby ตลอดเวลาจะมีคนคอยตามตัวตลอดเวลา
อืม ค่ะคุณยุ้ยคะจากเท่าที่ฟังนี่คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
<laughs> คือแบบว่า <laughs> ไม่ง่าย
การที่จะเป็นนักแข่งแบบว่าหนึ่งสนามอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ง่ายค่ะเพราะว่าคือก่อนที่จะมาแข่ง Ferrari ได้คุณต้องเป็นลูกค้า Ferrari ก่อนแล้วคุณถึงจะมีหมายเลขตัวถังนะคะเพื่อที่จะไปเรียนที่โรงงานอิตาลีเพราะว่าทางโรงงานของ
อืม อื ม
Ferrari นะคะจะรับดูแลเฉพาะลูกค้าของ Ferrari เท่านั้นและวันนี้ที่ยุ้ยก้าวไปถึงระดับโลกได้ทุกคนจะต้องเป็นเจ้าของค่ะ
อืม
ก็คือ
งั้นแสดงว่าเหล่าบรรดาซุปเปอร์คาร์ที่ทางคุณยุ้ยสะสมเนี่ยหนึ่งในลูกรักนี่คือก็ต้องเป็นเฟอร์รารี่แน่นอนถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ข้างหลังนี่ไง
อ่าข้างหลังนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคันนี้
เอ อใช่
อันอันนี้อันนี้พอจะบอกราคาได้ไหมคะคุณยุ้ยค่ะ
<laughs> อันนี้สี่สิบหกล้านแปดแสนนะคะก็เป็นตัว
อืม
Ferrari Pista Piloti ซึ่งทาง Ferrari เนี่ยเขาก็จะอนุญาตให้เฉพาะนักแข่งซื้อเท่านั้น
อ๋อ
และที่สำคัญ คนที่จะมีสิทธิ์ซื้อคุณต้องซื้อตัว Challenge ก่อน Challenge ก็คือตัว Ferrari Challenge ที่ตัวแข่งรถก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครจะซื้อได้ก็ได้ไม่ได้ค่ะ
ใช่คือมันเป็น feel เหมือนแบบว่าไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณจะซื้อได้
ใช่ค่ะคุณ
แต่คือคุณต้องแบบว่าหลายอย่างมากกว่าคุณจะได้คันนี้มา
ใช่ ต้องผ่านขั้นตอน ต้องผ่านกฎระเบียบเขาค่ะ
อืม
ก็ทุกอย่างก็จะเป็น step แต่ละขั้นไปนะคะ แล้วก็ยุ้ยก็ภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะว่า คือไม่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสัมผัสได้ แล้วก็ยุ้ยก็ภูมิใจว่า
อืม
เฮ้ย รุ่นเนี้ยมันเจ๋งตรงที่แบบ เออ ในประเทศไทยมีแค่สามคัน
สามคันเท่านั้นเอง
อ่า ใช่แล้วก็
อืม
คนที่จะได้ก็ต้องเป็นนักแข่งเหมือนกันด้วย
อ่าใช่
แล้วเวลาขับนี่โอ้โหสนุกมาก ยิ่งเร่งยิ่งสนุก
<laughs>
อุ้ยชอบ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 จริงๆค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วยุ้ยเป็นคนชอบรถนะคะ แล้วก็สะสมรถมาด้วยสะสมมาหลายปีแล้ว วันนี้พอเกมมาเห็นเกมรู้ไหมว่าของที่อยู่ในกระดาษแห่งนี้นะคะ
อืม อืม
แทบจะเป็น only one in the world เลย
อ๋อ
อย่างเช่นถ้วยอย่างเงี้ย ถ้วยจานที่เอามาแปะในในที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ที่ด้านล่างนี้อ่า
ก็คือไม่มีใครมีเพราะว่าถ้วย Lady Cup ก็ในเอเชียมีพี่ยุ้ยคนเดียว
อื
อืม แล้วมันก็ไม่สามารถซื้อได้ที่ไหนคุณต้องไปแข่งรถเท่านั้น
ม
แล้วก็อย่างเช่นหมวกที่เอามาประดับไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องเป็น The Winner เท่านั้นนะคะในสนามนะคะ The Winner เนี่ยเขาก็จะปักไว้ข้างๆว่า หนึ่ง เอส ที
เออ
อ่าก็คือจะจะ special นะคะของในห้องนี้จะเป็น
ค่ะ
unique ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเห็นโฟกตู้เย็นโฟกใช่ไหม
อืม อ่าค่ะ
รถโฟกนี่ทั้งคันไม่เอานะคะ ขอแค่ด้านหน้าด้านเดียว เอามาทำเป็นตู้เย็นเออ
ตู้เย็น <laughs> อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความหลงใหลจริงๆนะคุณยุ้ย
เออใช่ แล้วก็โซฟาที่นั่งที่เอามาทำเป็นที่นั่งนะคะ
โอ้
สั่งพิเศษสามารถเปิดเพลงได้ สามารถเปิดไฟได้
อ๋อ
นั่งอยู่แล้วเหมือนนั่งอยู่บนรถจริงๆ
โอ้เลิศเลิศมาก
เออ และที่เกมนั่งอยู่นี่คืออะไรรู้ไหม
อันนี้มันเบาะแข่งรถเลยอ่ะ
อันนี้คือเบาะรถเบนซ์ของจริงที่ถอดออกมาจากรถ
อุ้ย
เออเหมือนเธอ
แล้วแล้วแล้วคุณยุ้ยก็เอามาทำเป็นเก้าอี้
ใช่ แล้วก็พี่ก็สั่งเบาะเบาะไซส์ของพี่เนี่ยมาจากเมืองนอกเอามาใส่ในรถแทน
อ่า
และที่เกมนั่งเนี่ยนั่งเหมือนนั่งอยู่บนรถเบนซ์ใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่
เออสบายไหมเนี่ย
อุ้ยมันดูแบบอันนี้มากเลยอ่ะ <laughs> ดูเข้าไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วนะคะ ก็อยากชอบอะไรของอะไรที่คนอื่นไม่มี เวลาที่คนอื่นไม่มีมันรู้สึก
อืม
proud คือรู้สึกภูมิใจว่าที่เรามีแล้วก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้เป็นตัวตนพี่จริงๆ
อ่า ภูมิใจ อืม
อย่างรูปภาพที่อยู่ในห้องเนี่ยก็เป็นจะเป็นรูปภาพที่รับถ้วย แล้วก็ห้องเวลาที่อยู่เมืองนอกนะคะ ห้องแต่งตัวนะคะเขาจะใส่ชื่อพี่ด้วยก็คือเคฉิมสิริเออแล้วก็ที่อบหมวกกันน็อกก็จะมีชื่อด้วย
อืม ค่ะ
ทุกที่มีชื่อหมดแม้กระทั่งตรงนี้ชุด
อืม ในชุดก็มี
ใช่ใช่มีชื่อหมดเลยค่ะ
ค่ะ
และถ้าเกิดเอ่ยหมายเลขหนึ่งเก้าเก้าก็จะรู้เลยว่าไทยแลนด์และไทยแลนด์ก็มีพี่คนเดียว <laughs> เนี่ย
อ่า ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ในเรื่องของการสะสมของในเรื่องของพวกซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถเก่าของคุณยุ้ย
ใช่
ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่คุณยุ้ยเนี่ยเขาสะสม ซึ่งก็อย่างที่เกมได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลย
ใช่
คุณยุ้ยจะทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไปเลย คือเหมือน
ใช่
part เนี้ยถ้าฉันเป็นนางงาม ฉันก็จะอยู่ในโหมดนางงามทำในหน้าที่ของนางงามให้ดีที่สุด
ใช่ ใช่
อยู่ใน part แข่งรถ ฉันก็จะเป็นนักแข่งรถที่ดีที่สุด
ใช่
จนถือว่าเป็นนักแข่งรถระดับโลก
ใช่ ใช่ แล้วถ้าสั่ง
แล้วก็อ่า
ถ้าเกมสังเกตดีๆเนี่ย นางงามพี่ก็ไประดับโลก
อืมใช่
แข่งรถก็ไประดับโลก
ไประดับโลกเหมือนกัน
เพราะว่าพี่มี mindset อยู่อย่างหนึ่ง ถ้าทุกคนเอ่ยชื่อพี่เมื่อไหร่ พี่ต้องเป็นระดับโลกเท่านั้น
number one เลย
ใช่
อ่า
เพราะว่าพี่พูดไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วอยากจะให้คนที่ดูรายการนี้นะคะ
ลูก
เปลี่ยน mindset นะคะว่าคนที่อยากจะก้าวไปถึงจุดสูงสุดเลย
อืม
แล้วเรามามัวแต่มองบันไดช่องที่สอง สาม แล้วเมื่อไหร่จะเราจะไปถึงขั้นที่สิบ ถ้าเราไปถึงอันที่สิบเลย
อืม
แล้วอันข้างล่างนี่เราปล่อยมันไปเลย แล้วเราจะไปถึงไวที่สุด
อ่า
อันนี้คือวิธีทางลัด อยากจะให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
จำ mindset ยุ้ยไว้แล้วเอาไปทำตาม แล้วคุณจะเป็นคนที่ไปได้ไวขึ้นมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันมีพลัง
ค่ะ
เพราะว่าพลังแห่งความศรัทธาความคิดเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่แถวนี้แหละ มันก็จะอยู่แถวเนี้ย
มันก็จะอยู่แถวนี้อืม
เออ แล้วเราคิดบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้อะ ฉันอยู่ได้แค่ระดับนี้ แต่ไม่จริงค่ะ คุณไปไกลได้กว่านั้น แต่คุณยังไม่เคยทำไง คุณยังไม่เคยคิดว่าคุณจะไป แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ไปล่ะ
อ่าคุณยุ้ยค่ะแล้วแบบนี้ไอตัวสะสมที่เกมกำลังจะพูดถึงเนี่ย
เออ เออ
คุณยุ้ยเป็นอันดับหนึ่งด้วยไหมแบบว่าในชุดเครื่องเพชรที่แบบมันมีความพิเศษพอทราบมาว่าคุณยุ้ยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาสะสมเครื่องเพชรไว้หลากหลายแบบชิ้นเลยทีเดียวแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยแบบโอ้ยคุณผู้ชมขามูลค่านี่คือแบบอืมสูงทะลุเพดานกันเลยทีเดียว
อ่าใช่ พุงแตก <chuckles> คือบางชิ้นนี่ก็จะเป็นยูนิคนะคะ ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็สั่งทำพิเศษ เพราะว่าอะไรที่เหมือนคนอื่นน่ะ เรารู้สึกว่าเฉยๆ
ค่ะ
รู้สึกว่าใครๆก็สัมผัสได้แล้วยังไงอะ สัมผัสได้แต่ถ้าเกิดเป็นพี่เมื่อไหร่ พี่ต้องแตกต่าง
อืม
ต้องมีความพิเศษ พิเศษในที่นี้หมายถึงว่า เฮ้ย มองออกมาแล้วดูดีไซน์โอเค มองออกมาแล้วรู้ว่า
อืม
เฮ้ย เป็นคุณยุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออใช่
ค่ะแล้วถ้าจะให้พูดถึงตัวเครื่องเพชรมันมีชุดไหนที่คุณยุ้ยชอบเป็นพิเศษมั้งคะอาจอาจจะได้แบบว่าได้มาแบบลำบากนิดนึงเลยแบบเราชอบหรือว่าอาจจะเป็นดีไซน์ที่ทำให้เราชอบอะค่ะ
มี ใช่ใช่ มีค่ะ มีช่วงพิเศษค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเฉลยในช่วงหน้าไงคะเออ
อาซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยุ้ยก็จะ
แล้วขอบ ใช่
พาไปชมนะคะว่าเครื่องเพชรชุดนั้นน่ะคือของอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมเครื่องเพชรของคุณยุ้ยกันต่อดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเป็นแบบแกงเขียวหวานกับไก่ทอด
ทานให้อร่อยนะคะ รับอะไรดีคะ
กินแบบเนี้ยดีกว่า อาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก ออกกำลังกายด้วย แค่เนี้ยก็ไม่มีพุง
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเกมก็นั่งอยู่กับเขาเรียกว่าโอ้ยคุณผู้ชม โอ้อีแป้นจะแตกค่ะเครื่องประดับแบบว่าสวยงามอลังการมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เกมขึ้นมาพร้อมคุณยุ้ยใช่ไหมแล้วแล้วคุณยุ้ยไปไหนคะเนี่ย เรียกได้ว่าคุณยุ้ยก็เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนชุด
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เข้ากับตอนนี้ของเราที่อยู่ตรงด้านหน้านี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเครื่องประดับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณยุ้ยขา
อะไรคะ
รวมๆแล้วณตรงนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ เจ็ดหลัก แปดหลักค่ะ
แปดหลักกันเลยทีเดียวซึ่งจากที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือบอกว่ามันสวยงามมากเพราะอย่างที่คุณยุ้ยได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าคุณยุ้ยจะชอบเครื่องประดับที่มันมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นยูนิคไม่เหมือนใคร
ค่ะ <chuckles> ใช่ ค่ะ ใช่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
อ่า
ยุ้ยชอบอะไรที่มัน special special แล้วตรงกับ
อืม
character เราด้วย เพราะว่าปกติแล้วชีวิตประจำวันยุ้ย
ค่ะ
เอ่อ ยุ้ยจะมีแบบไปออกงานชุดราตรี ซึ่งเครื่องเพชรอันเล็กๆเนี่ยมันจะไม่เข้ากันละ
อ๋อ
พอ เพราะว่าชุดราตรีนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเครื่องเพชรนะคะ ที่เป็นเซตใหญ่แบบนี้ ถ้าเราไปใส่อันเล็กปุ๊บมันจะดูกลืนไปหมดเลยเออใช่ใช่
อืม อ่ะมันจะดูกลืนไปหมดเลยอ่ะ ซึ่งเซตที่คุณยุ้ยใส่อยู่นะขณะนี้นี่ก็มันมีความพิเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยก็คือดีไซน์แบบเนี้ย
ใช่ ไม่มี
จะไม่ค่อยมีไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ออกงานสังคมหรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นแนวนี้
ใช่เพราะ ใช่ เพราะว่าตอนแรกอะเครื่องเพชรมันจะเป็นสไตล์แบบทั่วไปแต่ทีนี้ยุ้ยต้องการความพิเศษยุ้ยก็เลยสั่งทำ
อืม ค่ะ
พอสั่งทำเสร็จปุ๊บเนี่ยยุ้ยก็ให้มันให้มันแบบว่าไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่น
อืม
แล้วเซตนี้ก็เป็น semi stone ซึ่งการดีไซน์เนี่ยมันจะดูวัยรุ่น
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเวลาเราใส่เครื่องเพชรอะจะเราจะดูมีอายุ
อ่าใช
เอ อ เราจะทำยังไงให้มันดูแบบเฮ้ยยังดูวัยรุ่นอยู่นะ
่ อ่า
ดูไม่แก่ก็เลยต้องเป็นดีไซน์สไตล์นี้ค่ะ
ค่ะ
และ
สำหรับดีไซน์เนี้ยเกม รู้สึกแบบประทับใจอะคุณยุ้ยอยากได้แรงบันดาลใจยังไงคะทำไมถึงแบบดีไซน์ให้มันออกมาเป็นแบบนี้
อืม ก็ได้แรงบันดาลใจก็คือความพิเศษความที่เราใส่แล้วเราจะต้องไม่เหมือนใคร เราจะต้องแบบอุ๊ยหันมาแล้วรู้เลยว่าเป็นคุณยุ้ยเพราะว่าคุณยุ้ยมีสไตล์นี้
อืม
<laughs> อ่าใช่
อ่า อันเดียวบนโลกอ๋อ
<laughs> เออใช่อาจจะเป็นอันเดียว
number one คนเดียวเลยไม่ซ้ำใคร
ใช่ค่ะ และที่สำคัญเกมรู้ไหมว่าคนที่ใส่เครื่องเพชรเนี่ยก็พี่จะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่าเครื่องเพชรเนี่ยจะทำให้เวลาพวกใส่พลอยต่างๆแต่ละสีเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนโชคดี แล้วก็
อื ม
เครื่องเพชรเครื่องพลอยเนี่ยก็จะช่วยบำบัดทำให้สุขภาพเราแข็งแรงด้วยเวลาที่มันอยู่บนบนร่างกายของเรา
อ๋อ
และที่สำคัญนะเวลาใส่กับไม่ใส่เนี่ยจะดูอีกคนละคนเลย
อืม
เพราะว่าเวลาเราใส่เราตอนที่เราไม่ใส่เนี่ยเราก็จะดูแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรมากระตุ้นเราเลย แต่พอเราใส่ปุ๊บอีกคน <laughs> เออ
ค่ะ อ่ะอีกคนนึงเลยทีเดียวเขาเรียกว่าเหมือนแบบอยู่ดีก็คือหลังตรงหน้าชัดขึ้นมาเลยทีเดียว
มัน มัน มันเหมือนมันเหมือนมันมีแบบพลังบางสิ่งบางอย่างอยู่กับเครื่องเพชรเนี่ยทำให้เรารู้สึกภูมิใจภาคภูมิใจทุกครั้งที่เราใส่แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะและที่สำคัญเครื่องเพชรที่พี่ชอบมากก็คือเซตนี้อ่า
อ่า อืม อ่านี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี่คะอยากให้คุณยุ้ยช่วยพูดถึงความพิเศษของมันสักนิดนึงค่ะ
ใช่อันนี้ ความพิเศษนะคะก็
อืม
รูบี้รูบี้นี่ก็คือมีน้ำหนักประมาณหกสิบสี่กะรัต
หกสิบสี่กะรัตเลย
เลย เครื่องเพชรอันนี้นะคะก็จะตรงคอนเซปต์อัลบั้มเพลง Red Rose ของพี่ไงเอออันนี้ก็คือแบบเฮ้ยพอพี่ใส่ทุกคนก็จะต้องนึกถึงกุหลาบแล้วนึกถึงอัลบั้มเพลงด้วย
อืมอ่า อ่า
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยชอบอันนี้
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็เป็นโชปา
ค่ะ
โชปานี่ก็จะเป็น
อ่าอันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพชรกิ้งสามเม็ดซึ่งมันเป็นรูปหัวใจ
อื
เออ
มนี่อ่า มาเป็นเซตเหมือนกัน
เออใช่ และที่สำคัญหัวใจเนี่ยมันก็เกี่ยวกับความรักโดยปกติแล้วนะคะยุ้ยเป็นคนชอบคนที่มีความรักเออแล้วก็เลยแบบเฮ้ยเห็นโชปาทำหัวใจชอบ
อืม ค่ะ
ก็เลยรู้สึกชอบอันนี้และที่สำคัญงานศิลปะพี่ก็มีคอลเลคชัน Heart to Heart ด้วย
อ๋ออ่ะคุณผู้ชมยังไม่รู้ใช่ไหมคืออยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าคุณยุ้ยเนี่ยคือทำหลายอย่างมากความสามารถจริงๆอย่างที่เกมได้บอกไปทั้งในเรื่องของธุรกิจก็ประสบความสำเร็จเป็นนักแข่งรถก็ประสบความสำเร็จ
แน่ เออใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช
เป็น่นางงามก็ประสบความสำเร็จแถมที่สำคัญนะคะยังเขาเรียกว่ารักในงานศิลปะ
อืม ใช่แล้วนี่เกมรู้ไหมว่าเครื่องเพชรเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของพี่อยู่ด้วยที่พี่อธิบายไปเพราะฉะนั้น
เออ ค่ะ
mindset ของคนที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะต้องคิดดีทำดีก่อนทำแค่สองอย่างนี้เองค่ะแล้วก็ความสามารถยุ้ยเชื่อว่าทุกคนมีแต่ขอให้ใช้มันเยอะๆค่ะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวเองไม่
อืม
ทำแบบทำด้านนี้ได้ด้วยเหรอ เราลองทำครั้งหนึ่ง เหมือนพี่ตอนเนี้ยเพิ่งค้นพบว่าพี่เขียนกลอนได้เอ
อ่า
อ
ค่ะ
พอเขียนกลอนได้เสร็จปุ๊บ อ่ะ เขียนกลอนที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาเรื่อยๆเลย
อืม
ยุ้ยอยากให้คนที่ดูรายการนี้อยู่ใช้ความสามารถในตัวคุณที่คุณมีเยอะๆค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ทุกวินาทีมีค่า ทุกความศรัทธามันมีผล ขอให้ทุกๆคนนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ทำมันอย่างมีความสุข แล้วก็ทำเยอะๆค่ะ ความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยุ้ยมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะคุณผู้ชมต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมและคุณยุ้ยนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัส